ก็กราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้มาพบกับผมในรายการ barbeerza TV นะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการโหลดเกม Attack on Titan นะครับ เกมนี้แหละครับ โอเค วิธีการดาวน์โหลดนั่นก็คือ คุณต้องมี Aptoide ครับ คุณต้องมี Aptoide คลิปนี้ผมจะอัดเพียงแค่3นาที 17 วิเท่านั้นครับ ก็อย่างแรกเข้าไปที่ YouTube มันจะมีคลิปหนึ่งมันจะสอนนี่ครับ
สวัสดีกันด้วยครับ วันนี้ผมจะมา
อันนี้เลย
ดาวน์โหลดเกม Attack on Titan นะ ใน Play Store นะ ผมไปดูมาแล้วนะ ไม่มี
เนี่ยครับ ตรงนี้ครับ มันจะเขียนว่านี่ลิงก์แอปครับ โอเค ก็ไหนๆเราก็มาสอนวิธีการดาวน์โหลดแล้ว วันคลิปนี้ผมแค่ขอแค่2นาทีพอครับ เราจะมาสอนสมัครด้วยครับ มันจะมีให้สมัคร โอ้ย ออกเข้าใหม่ ออกเข้าใหม่ เดี๋ยวต่อไปผมจะทำคลิปเกมเศรษฐีครับ ตัวผมกากมาก ไม่ต้องมาใครจะเม้นด่าผมก็ได้เพราะตัวผมกากมาก ใครชอบก็ช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ Subscribe กับติดตามก็เหมือนกันแหละ กดทั้งสองอย่าง ช่วยกดด้วยนะครับ เกมนี้ก็ใช้ได้แล้วภาพสวยมาก แต่ของผมมันแหลก อุ้ย เนี่ยเข้ามามันก็จะ มันไม่ได้เป็นแบบนี้หรอก อันนี้มันให้สมัคร อันนี้ผมสมัครมาแล้ว นั่นก็เลยต้องสมัครข้างบนมันจะเป็น สมมุติว่าคุณใส่เบอร์โทรคุณใช่ไหม 10 ตัว ข้างล่างคุณก็ต้องใส่เบอร์โทรคุณ โอเคครับ วันนี้ก็ต้องขอพอแค่นี้ก่อนครับ ผมต้องแคสเกมอีก โอเค ถ้าเกิดใครชอบช่วยกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะเล่นเกมให้ทุกท่านดูนะครับ ขอบคุณครับ